ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากการ stream เมื่อสักครู่นะครับ ก็ขออภัยนี่ stream หลุดนะฮะ แป๊บเดียวเองเนาะผมจะมาทำคลิป อันนี้ไม่ได้ stream นะครับ เป็นคลิปที่อัดต่อจากการ stream เมื่อกี้นะครับ เพราะว่า stream แล้วเมื่อกี้มันหลุดเนาะขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับแต่คงจะปรับปรุงเริ่มที่โทรศัพท์ก่อนครับอินเทอร์เน็ตนะฮะโอเคไม่เป็นไรอันนี้ ผมเข้ามาหน้านี้เพราะว่า มีเยาวชนเข้ามาในทีมนะครับ เข้ามาใหม่อันนี้ผมก็6จาก9นะครับ ผมก็จะลอง ดึงเข้ามาแล้วกันนะฮะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับเอามาก่อน 72 47 50นี่ตัวนี้ ดึงเข้ามาแล้วครับ อันนี้ ความจุสูงสุดของผมนี่จะเป็น 6/9 นะครับ โอเค ดึงมาแล้ว1 FC กองหน้า กองหน้าอีกตัวก็แล้วกันครับ นี่สิงเข้ามาให้หมด มี5ตัวนะ สูงสุดได้3ตัวนะครับเนี่ย U Sync P Intake 3ตัวนะครับ โอเค มันขึ้นอยู่ที่เราอัปเกรดด้วยนะครับ ตรงนี้ว่า จะได้มาเยอะหรือน้อย นี่ครับข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะนะฮะว่าใครสนใจอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูนักเตะที่เราดึงมานะครับ อยู่ตรงไหน นี่ครับที่เราดึงมา เดี๋ยวจะไปดูอีกครั้งนะครับ นี่จะเป็นอะไร ไปอยู่ที่ศูนย์ฝึกเยาวชนสักหน่อยครับ มีใครมาใหม่ๆบ้าง เมื่อกี้ดึงมาแล้ว3คน นี่ผมก็กำลังอัปเกรดศูนย์ฝึกเพิ่มอยู่นะครับ เนี่ยดึงมาแล้ว พอเราดึงครบ3คนปุ๊บ คนต่อไปที่เราดึงเราต้องเสียเหรียญทองนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้เพิ่มเข้ามา นี่ครับ 9 คนเต็มพอดีครับตอนนี้ ก็คลิปที่ผมทำคอนเทนต์ไปล่าสุดก็จะเป็นตรง Manager นะครับอธิบายตรงนี้ไปแล้วก็ จะอธิบายตรง ความคาดหวังของบอร์ดบริหารนะครับโอเค ส่วนนี้คือเป็นการเงินของผมนะครับ เงินข้างบนนี้ จะเป็นเงินที่ผมมีในสโมสรทั้งหมดนะครับ302 ล้าน 302 ล้านนี่ จะโชว์ จริงๆก็ตรงนี้ครับสมมุติเราจะไปเลือกซื้อนักเตะใช่ไหมครับ สมมุติเราเลือกซื้อนักเตะสักคนหนึ่งนะครับ นี่ครับสมมติเราเลือกซื้อนักเตะสักคนหนึ่ง เป็นเอ็มบัปเป้ก็ได้ครับ302 ล้านก็คือเงินที่เรา สามารถหาซื้อนักเตะได้นะครับนี่ครับ current balance ก็คือเงินที่เรามีอยู่นะครับส่วนอันนี้ player value ก็คือมูลค่าของนักเตะเนี่ยครับที่เขาจะบอก ส่วนไอ้เงิน ตรงนี้ครับจะเป็นการใช้เหรียญทองนะฮะเหรียญทองในการซื้อนักเตะเข้ามาเลยโดยการเติมนะครับเติมเงินออนไลน์แล้วพวกนี้นะฮะแล้วก็ cash adjust นี่ครับ คือเป็นการบวกเพิ่มเงินนะฮะโดยใช้เหรียญทองเข้าไปซื้อเงินธนบัตรสีเขียวนะครับเพื่อให้เงินตรงนี้เยอะขึ้นเนาะ โอเค ส่วนในตัว เงินของเราเนี่ยที่บอกว่าเป็นตัว3.2 ล้านเนี่ย cash เนี่ย มันก็จะรวมอยู่กับ พวกตรงที่บอกว่าค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์ด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ก็เป็นช่องทางซื้อขายนะฮะทางนี้ เพื่อนก็เข้ามาดูกันได้นะครับ เนี่ยฮะ ส่วนเงินตรงนี้ income พวกนี้ครับรายได้สีเขียวรายจ่ายสีแดงก็จะเป็นเงิน ต่อสัปดาห์ที่เรามีนะฮะ ต่อซีซั่นที่เรามีอยู่นะครับ ว่าซีซั่นนี้เราบวกเท่าไหร่แล้วก็รายสัปดาห์เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับโอเค ก็ตามนี้ครับผม อันนี้คือนักเตะที่เราปล่อยยืมไปนะครับลูก้าซีดานเนี่ย ก็ ไม่มีตำแหน่งลงตัวจริงครับเนื่องจากเราเอากวินมา <laughs> เอามาฝึก โอเค และนี่คือแผนการเล่นของผมนะครับก็ประมาณนี้เลย ธีราทรฮะลงตัวจริงไปเลย นี่ก็ซื้อใหม่อีกตัวครับตัวนี้ นี่กวินครับ ธีราทรครับ ชนาทิพย์ฮะ นี่โอกาสพัฒนามาถึง 82 ได้นะครับ ส่วนกวินนี่ก็ ยังพัฒนาไปได้ไม่ไกลครับ กลางๆท่านอายุเยอะแล้ว ส่วนธีราทรก็ ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงครับในการฝึก สีแดงหัวทิ่มครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงอายุนะครับ แล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ มันหลายๆอย่างครับ ถ้าถามว่าทำไมหัวลูกศรฝึกแล้วทิ่มจังเลย อะไรประมาณนี้ก็ ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ อายุด้วยการฝึกด้วยนะครับ การฝึกสไตล์นี้อาจจะเหมาะกับนักเตะไปได้ไวก็แล้วแต่คนนะครับ ถึงก็ฝึกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า บางคนได้รับ skill ไม่ต่างกัน อย่างตัวนี้ครับ คาร์เวิร์ดเลเว่นนี่โอกาสจะไป 92 นี่สูงมาก มอเซ่คีนใกล้คนครับ นี่มอเซ่คีนโอกาส 98 เลย เพราะว่าอายุน้อยกว่าคาร์เวิร์ดเลวินนะครับ โอเค แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับ นี่ครับ ส่วนมากนักเตะที่อายุเยอะครับ เวลาฝึกซ้อมความสามารถก็จะไม่ค่อยขึ้นเหมือนนักเตะ วัยรุ่นหรือว่านักเตะอายุน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่เลยจุดพีคของการค้าแข่งอาชีพนะครับ จะไม่พัฒนาต่อจากนี้นะครับ อย่างคาวานี่นะครับ ลูกศรก็จะหัวทิ่มเลยนะครับ คือจะไม่เก่งไปกว่านี้แล้วนะฮะ คาวานี่ สูงสุดแล้วครับของเขา ส่วนตัวนี้ครับก็มีโอกาสถึง 94 เลย นี่ครับ ดึงมาแต่ละตัว นี่ก็ยัง กลางๆครับ เป็นช่วงจังหวะ นี่ก็หัวทิ่มครับ อายุ 26 แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงครับ ฟอร์มเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายอย่างครับ พวกนี้ นี่ฮะ ไม่ได้หมายความว่าลงบ่อยๆแล้วจะพัฒนานะครับ ก็คือ อยู่ที่การซ้อมเนี่ยครับ ลงบ่อยๆ แต่ว่าอายุ 31 แล้ว อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะประกาศขายเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ ตั้งไว้ไม่ต้องการก็แล้วกันครับ แล้วก็เอาไปอยู่ทีมสำรอง พอแบ็กซ้ายมีตัวธีราทรแล้วครับ กับตัวนี้นะฮะ นี่ครับลาซาโร่แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับ นี่ก็เล่นขวาได้ครับ อันนี้ซ้ายนี่ขวานะครับสองคนนี้สลับ กัน ส่วนตรงกลางสองคนก็จะมีนี่ครับ ลูซูมี่ครับกับโฮเกตที่แทนกันได้แทนกับตัวจริง แทนคีนกับมีน่าครับ นี่24ครับ นี่โฮเกตครับ ดาวรุ่งครับ25ปี โอเค กลางก็จะเป็นนี่ครับเพิ่งดึงมาจากเบชชาครับ นี่เอา99เลยตัวนี้ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาครับเยาวชน นี่โอกาส9299เลย โอเคครับไปต่อครับ เจอเซนิตครับนัดนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพอดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปดูใน stream มันจะหลุดนะฮะก็เลยจะอัดต่ออีกทีนะครับ ก็จบเกมการแข่งขันไปแล้วนะครับ เราชนะไป 6-0 นะครับ ไปเยือนนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ฤดูกาล 2022-2023 นะครับ โอเค นี่ครับ ก็ match report นะฮะ ก็ธีรศิลป์ยิงไป2ประตูนะครับ นัดนี้ นี่ครับ ธีรศิลป์แดงดา2ประตู ส่วน line up rating เนี่ยก็ประมาณนี้ครับธีรศิลป์ได้ ยิง2ประตูได้9คะแนนนะครับ ที่เหลือก็ฟอร์มตามนี้เลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ ขายผู้เล่นหน่อยนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะฮะ ที่ผมเอาลงมาเมื่อกี้ เนี่ยครับ โอเค แต่ก่อนที่ผมจะ ประกาศขายเขาเนี่ย ผมจะตั้งสถานะของเขาเนี่ย ให้เป็นอันนี้ครับ ข้อสุดท้ายก็คือ not needed เนี่ย คือไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรนะครับ อะไรอย่างนี้ คือเป็นการบีบเขามาในตัวนะฮะ ถึงแม้เขา จะมีความกระตือรือร้น หรือมีความจงรักภักดีกับสโมสรยังไง ถ้าเรา ไม่เป็นที่ต้องการของเราแล้วเนี่ย เราก็ตั้งสถานะนี้ไว้นะฮะ แล้วก็ย้ายมาทีมสำรองก็ได้ หรือว่าให้เขาหลุดจากเสียผู้เล่นตัวจริง แล้วก็ไม่อยู่ในสำรองเนี่ยครับ เขาก็จะมีความเครียดกดดันสะสมนะฮะ แล้วเราก็ เลือกที่ add to transfer นี่ครับ เพื่อประกาศขายเนาะ อะไรอย่างนี้ นี่ครับ โอเค แล้วก็เข้ามาที่นี่ครับ ประกาศขายเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ add to transfer list นี่ครับ นี่ครับ หลังชื่อเขาก็จะมีนะครับตรง info นะฮะหลังชื่อเขาจะมีคำว่า TRL ก็คือ transfer list นะฮะ list ผู้ประกาศเราขายนะครับโอเค หลังจากนั้นก็รอทีมอื่นยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อนักเตะนะครับ ซึ่ง ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า มีคนมาขอซื้อก็จริงแต่ถ้านักเตะ ไม่อยากไปเราก็ขายไม่ได้นะครับมันจะไม่เหมือนภาคเก่าๆเนาะที่ประกาศขายปุ๊บแล้วบอกว่า ขายได้เลย เพราะบางทีนักเตะไม่ไปนะครับ หนึ่งด้วยค่าตัวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ครับเหมือนกับว่าเขา สงสัยหรือไม่พอใจที่สโมสร ไม่ต้องการเขานะครับเขาต้องการให้สโมสรเนี่ย คืนสถานะ นิวผู้เล่นให้เขานะครับแล้วก็ I am a friend cannot นะฮะเหมือนกับว่า ต้องการอยู่ในผู้เล่นชุดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ข้อสุดท้ายจะเป็นแบบว่า ฉันไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างนี้นะครับก็เลือกเข้าไปแล้วสังเกตหัวลูกศรเขาตรงนี้เขาจะตกนะฮะจากเขียวนี่ก็ตกเลย บางทีก็จะตกเลยถ้าตอบแบบไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาจะตกเลยเหมือนกับเราให้ ตามคำขอเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ อย่างนี้อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ อันนี้คือลีดยูไนเต็ดนะฮะ ขอซื้อมีน่าครับ ด้วยค่าตัว36 ล้านนะครับ เดี๋ยวไปดูสิเขายื่นมายังไงนะฮะ สังเกตนะครับว่าถ้านักเตะคนไหนเนี่ย สมมติอันเนี้ย ลูซูมี่เนี่ยอันนี้ผมปล่อยนักเตะเป็นยืมอยู่นะครับอันนี้ ผมจะเอาแม่ไปยืมแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมโอเค นี่ก็จะหายไปเนาะ ส่วนนักเตะคนไหน มีอาการบาดเจ็บก็จะเป็นครับ ING นะครับคือมีการบาดเจ็บอยู่เนาะ อันนี้ครับ ยารีมิน่าฮะมีคนมาขอซื้อนะครับแล้วก็กดเข้าไปดู แล้วเข้ามาตรงนี้ครับนี่ฮะ คอนแทคสัญญาเขาถึง 2025 นะครับ แต่ว่านี่ครับลีดยูไนเต็ดมาขอซื้อ 36 ล้านนะ ถือว่าให้ค่าตัวน้อยมากนะครับ เพราะเขาค่าตัวอยู่ที่ 31 นะฮะอายุ 27 ปี ให้มาแค่ 36 ล้าน นี่ครับ และนักเตะก็ไม่ไปด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีที่ เราไม่ได้ขายหรือว่าเราตั้งขายเนี่ย ยังไง ถ้านักเตะไม่ไปเนี่ย มันจะตอบได้แค่อย่างเดียวครับหรือไม่ต้องตอบก็ได้ครับเอาถังขยะทิ้งไปเลยก็ได้เขาไม่ไปมีแค่ reject อันเดียวครับ ตกลงหรือว่า ต่อรองราคาไม่ได้เลยนะครับ ที่นักเตะไม่อยากไปเพราะว่ามีน่าเนี่ยไม่สนใจที่จะติดต่อหรือพูดคุย ที่จะย้ายไปลีดยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่ต้องมาสนใจครับ ลบจดหมายอย่างเดียว <laughs> เพราะว่านักเตะคิดว่าทีมขนาดเล็กไปก็ธรรมดานะครับ เราเป็นทีม ตอนนี้เราเป็นทีมขนาดใหญ่นะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกอย่างเงี้ยครับ เขาก็คง และเป็นตัวจริงด้วย เขาคงไม่อยากย้ายไปทีมที่มันต่ำ ทีมที่มันต่ำกว่าทีมเล็กกว่าอย่างงี้ครับ หรือว่าทีมที่ต่ำดิวิชั่นกว่า นี่ก็จะบอกว่านักเตะ มีอาการบาดเจ็บนะครับ จะพลาดลงสนามนัดไหนบ้างนะครับ อย่างเงี้ยลีดอยู่พรีเมียร์ลีกเหมือนกัน แต่ว่า ดีกรีหรือว่า ขนาดของทีมเล็กกว่าเรานะครับ ทีมไม่ใหญ่มาก นี่ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ตรงนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับ ที่ตัวเกมสร้างมาให้เรานะครับ เพราะบางทีเราประกาศขายแล้วถ้านักเตะไม่อยากไปเราก็ขายไม่ได้นะครับ คือเหมือนกับ ในสไตล์เหมือนกับเมซุตโอซิลอะไรประมาณนี้ฮะ คือมีคนมาขอซื้อแต่ว่าไม่ไปอะไรอย่างนี้นะครับ หรือบางทีอาจจะติดที่พวกค่าเหนื่อยให้มันมาเยอะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค นี่ก็แผนการเล่นของผมครับ ธีราทรไม่ค่อยฟิต จะเปลี่ยนตัวนี้ลงหน่อย โอเค พักกันบ้างครับ สลับกัน นี่เจ็บซะแล้ว โอเค นัดนี้ลองเอาตัว นี้ลงครับ อายุ 20 ลงตัวจริงเลย เจอกับลีด แทน คีนแล้วกันครับ โอเค แล้วก็ธีรศิลป์ลงไป พักตัวหลักจากบ้านครับนัดนี้ โตดารี่ครับ ลงแทนอารัน โกเมสครับ ลงแทนโดกุเล่ ชนะทิพย์ครับ ลงไปแทนอีโววี่ครับ เดวี่ครับ ไปแทนโรดริเกส โอเค ขยับมานี่แล้วกันเนาะ โกเมสเล่นเป็น playmaker ได้อยู่ นี่ครับ playmaker แล้วก็เอา ทอมเดวี่ครับ เล่น box to box ตำแหน่งของเขาเนาะ ก็ประมาณนี้ ส่วนเซนเตอร์ฮาล์ฟนั่นนี่ผมก็จะพักเหมือนกันนะครับ เอา ตัวนี้ลงมาครับ ลูคูมี่นะฮะ แล้วก็โฮเกตลงมาแทนคีน พักทั้งหมดเลยครับ แล้วก็กวินนะ ลงมาแทนพิกฟอร์ด นัดนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ เจอกับลีด เดี๋ยวจัด ตัว กับกันครับ ผู้เล่น นี่ความเป็นผู้นำสูงมากครับ จุดโทษครับให้ธีรศิลป์ ฟรีคิก ให้ใครดีนี่56ซ้ายขวาเลย คอร์เนอร์ครับ โกเมนละกันโอเค แล้วก็แผนเดิมครับเหมือนกับเล่นชุดใหญ่เลย มีผู้เล่นบาดเจ็บในชุดสำรองก็ต้องเอาออกก่อน คีนเข้ามาแล้วกันครับโอเค และนี่คือรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับ โอเค ก็แมตช์ ล่าสุดก็เอาชนะลีดไปนะครับ2-1 ชนาทิพย์ยิง2ลูกนะครับแล้วก็เป็น Man of the Match ด้วยนัดนี้ นี่ครับ กวินลงตัวจริงด้วยนะครับในนัดนี้ โอเคครับ ก็เบื้องต้น เพื่อนๆสงสัยในเกมตัวไหนแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการ ติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมสามารถสอบถามได้นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ